เจ้าสาวจ๋า เจ้าบ่าวมาหาแล้วนะ คืนนี้แหละ ตุ๊บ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  โอเค แถมให้สัก 100 ผลงานเพลงแล้วกันเนาะ
ญาติเจ้าสาวยกมือขึ้น ญาติเจ้าสาวยกมือขึ้น ญาติเจ้าบ่าว
วันนี้เราขอเป็นสายเปย์ โอเคไหมน้องนัฐ
โอเค โอเค
โอเคไหม
โอเคครับ ผมตอบแทนแล้ว
มาเลยหล่าหมู่เฮา จังใดบ่ต้องย้าน สิขอเข้าบ้านหอโฮงเฮือนใหญ่เด้บัดนี้ ว่าสิขอผ่านประตูด้านหน้า ด้านกลาง ด้านใน อุ้ย 10 สายได้หลายเอ้ย หลานชายเอ้ย มื้อนี้เจ้าเตรียมซอง โอเค มันไม่เลือนลางจากหัวใจของเรา ฉะนั้นเพื่อนต้องเบิ้ลเลย โอเคเพื่อน วันนี้เรามาเปย์ ยังไงยังไงเราก็เอาให้ได้วันนี้ ค่ะ โอเค โอ้ย ยาย เบิ้ลเลยวันนี้ <laughs> อ้าว นะคะ อันนี้เพื่อนหญิงเพื่อนชายหรือเปล่า อ้าว ประตูนี้แข็งเด้อค่ะเด้อ ประตูนี้ โอ้ย เหงื่อแตกซ่าๆ กันยังบ่ทันได้ฮอดประตูอยู่หล่าเอ้ย สู้เขาเด้อลูกเด้อ
ให้ว่ามือวันดี ให้เจ้าสองสีเฮียงหมอนสอนเสีย ให้เจ้าได้สืบขาท่านสินเตโช ใจยาวันเกี่ยวไว้มาอยู่ทานได้แค่เมียงก็แม่นมือนี้นอนหลับให้เจ้าได้เงินหมื่นกวนเดียวบางกวนนมความพร้อมให้เจ้ามานั่งล้อมคอมมาเยอะกวนเลยว่ามาเยอะกวนเลย
รักหนูแล้วก็รักพี่นัทด้วย ผู้ที่สองนะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่นัทนะคะ นัทก็น่ารักกับหนูตลอด แล้วก็เอ็นดูหนูมากๆค่ะ ก็เป็นส่วนหนึ่งท่านเป็นส่วนสำคัญนะคะ ทั้งสี่ท่านนี้เป็นส่วนสำคัญที่ ทำให้สุดท้ายแล้วเราได้มีงานนี้เกิดขึ้นมา คนสุดท้ายนะคะ ที่จะขอบคุณ <laughs> ก็คือเจ้าบ่าวนะคะ ก็ ขอบคุณที่รักหนู
ตบมือหน่อยตบมือหน่อยพี่นัทคนดีพี่นัทคนดี
ขอบคุณที่ดูแลคือเขาสม่ำเสมอมาโดยตลอด ขอเล่านิดนึงว่าก่อนหน้านั้นอย่างที่แม่สื่อเขาบอกนะคะว่า โอ้โห น้องนิว พี่เขาน่ะ <laughs> ด้วยความที่เขาหน้าตาดีใช่ไหมคะเขาก็จะมีสาวๆอย่างเงี้ย เพื่อนก็เตือน <laughs> เพื่อนก็เตือน เพื่อนบางคนบอกว่าเฮ้ย ได้ยินซื้อมันอยู่เขาเนี่ย ได้ยินซื้อเราอยู่ไหน แต่ว่าบ่ฮู้จักอะแต่ว่าเรามีผู้สาวหลายใดอันนี้คือเพื่อนนะคะ ชื่อเสียงแบบเขาเรียกว่าอะไร bad reputation นะคะ ชื่อเสียงแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ เราคิดว่าการที่เราจะคบใครสักคนเราก็ต้องไม่ฟังเสียงของคนอื่นอาจจะฟังบ้าง แต่ว่า มันก็เป็นส่วนหนึ่งเราก็ต้องเรียนรู้ตัวเขาเอง แต่พอมารู้จักเขาจริงๆ เอ้ยเขาไม่ได้เป็นแบบนั้น ตลอด 3 ปีที่ผ่านมานะคะ เมื่อวานเนี่ยเป็นวันครบรอบที่เราคบกันครบ 3 ปี ครบรอบ 3 ปี ซึ่งวันนี้ก็เป็นงานแต่งของเราซึ่ง ตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้หนูเหนื่อยมากเลยหนูบอกตรง ทั้งหนูทั้งพี่นัท แค่ 5 นาที 10 นาทีแล้วก็วิ่งเข้าไปนอนนะคะ นิดนึงก็เอาแต่ว่าทุกๆอย่างมันออกมาดีหมดเลยค่ะ ตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้ก็รู้สึกมีความสุขมากๆ แล้วก็งานออกมาน่ารักมากๆ ขอบคุณพี่แม็กซ์นะคะ organize ของเราที่จัดออกมาได้น่ารักน่ารักไหมคะทุกคน ขอเสียงปรบมือให้ organize หน่อยค่ะ โอ้โห เป็นเหมือนงานในฝันเราออกมาได้ดีกว่าในฝันของเราอีกนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ อย่ากลับเร็วเลยนะคะ ไหนๆก็มาแล้วอะ <laughs> กินจนหมด กินจนจานเกลี้ยง กินจนแก้วหยดสุดท้ายนะคะ หมดไปเลยนะคะ ใครที่ ไม่อยากกลับจริงๆ เดี๋ยวพี่นัทเขาเปิดห้องให้
เรื่องนี้พี่นัฐถนัดครับ
ค่ะเขาใส่เปย์เขาจะเปิดแผล ก็ยังไงนะคะ ต่อจากนี้น่าจะมีแต่เพลงมันๆเลย ใครที่อยากมาร่วมจอยกับพวกเรานะคะ เชิญมาเต้นข้างหน้านะคะ
เก็บอาการไม่อยู่เลยน้องกู
ขอให้เป็นงานที่เรามีความสุขด้วย แล้วก็เป็นงานที่ทุกท่านมีความสุขไปกับเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอเสียงตบมือด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ต้องขอบคุณ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆญาติสนิททุกๆคนที่เสียสละเวลาปิดร้าน มา อาจารย์ที่มาจาก ต่างจังหวัดปิดยิมมาพี่ๆ ปิดร้านมา ทุกๆคนครับ เสียสละเวลามาในวันนี้ต้องขอขอบคุณมาก เพื่อนคนนี้ เพื่อนเจ้าบ่าว อุตส่าห์ลางาน3 วันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์เพื่อมาเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวให้ขอบคุณมาก
มาเมามาเมามาเมา
เอก แต่ทุกคนมีความสำคัญสำหรับนัดหมด นะครับทุกคนนัดให้ความสำคัญ ทุกคนเท่ากันไม่มีใครมากกว่าไม่มีใครน้อยกว่า ไงก็ขอบคุณ พ่อแม่น้องนิว ที่รักนัดเหมือนที่รักน้องนิว แล้วก็ต้องขอบคุณพ่อกับแม่นัด
โอ้โห บอกแล้วนะคน
ที่ทำให้นัดมีวันนี้ขอบคุณครับ
ขอเสียงตบมือดังๆอีกสักหนึ่งทีให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยค่ะ สุดยอดมากๆเลยนะฮะ ฉันนั่งยิ้มลำพัง หัวเราะลำพัง สดชื่นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
เร็วๆนี่เร็ว
ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นเรื่องจริงคือความฝัน เกิดขึ้นด้วยกันทันตา
ๆคนอะไรวะ อยากก็ให้คิดก็ให้
ฉันอยากจะหยุดเวลานี้ ตั้งแต่วินาทีที่ชีวิตมีเธอเข้ามา เธอทำให้คนที่เหนื่อยล้า โอ้ นั้นกล้าจะเปิดหัวใจร้องได้ช่วยกันนะฮะ โอ้ยหยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน
ประจำเป็นนักดนตรีห่วงยงห่วงยางแต่ก็มีให้ชอบ
ที่รัก อยากจะมีแค่คุณ คนเดียว ที่รัก อยากจะมีแค่คุณ คนเดียว